สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Goose Goose Duck นะครับ จะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับ
สีดำสีดำไอเอ็ม สีดำไอเอ็มสีขาวสีขาวใครวะ
ไอเอือเปล่า
สีขาวไอ้เอื้อ
ไอเอือเปล่าไอเฮียแม่งใครเลือกนายอำเภอไม่รู้อ่ะกูว่าฆ่ากันเองเนี่ย
โดนดิ
เปล่าวะ ไอ้เหี้ย
ยิงกันเองอะพี่
ไอ้เหี้ยแม่งแค้นกันจัดอ่ะ เฮียวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เนี่ยเอ้ย น้องนี้น้อง
เอ้ย เอ้ยไว้ใจได้ไหมวะ
จะกูไอ้กู
เอ้ย ไว้ใจได้ไหม
ไว้ใจได้ไว้ใจได้
เลย
ไปกูดิ
เอ้าไอ้เหี้ยใครวะ
นี่ไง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  มึงดูไอ้เชื่อมันเล่นดิ
ไอ้เหี้ยใครวะ เฮ้ย
มาเปิดโปรของเพื่อนกู
หนูหนูไม่ได้ทำหนูพูดจริงหนูยืนเฉยๆแล้วเขาก็ตายเองหนูพูดจริงนะเนี่ย
พี่พี่มาร์คออกมาเมื่อกี้เขาตายกันได้ยังไงอ่ะ
เขายิงกันตาย
เฟรมเฟรม
ไม่แล้วให้ยืนเฉยๆเพื่อนจะตายได้ไง
ไม่มันมีอันนี้หรือเปล่าหนูไม่ได้ฆ่าจริง
ไม่ถ้าถ้าโหวตน้องไปแล้วแล้วไม่ใช่ก็มึงนั่นแหละไอ้เฟรม
ๆหนูไม่ได้ทำจริงๆโอ้ my god
กูเห็นกูเห็น
ไม่ใช่คืออาจจะไม่ใช่เราไง แต่ว่ามันอาจจะมีคนยิงจากการไกลจากประสบการณ์
กูไม่ได้เล่นแล้วเล่นน้อยคอยนานแล้วกู
ไม่เคยโดนยิง
ไม่ไม่ไม่น้ำหนักไม่พอน้ำหนักไม่พอ
ต่อปืนไม่ใช่เหรอ
น้ำหนักไม่พอ
ต่อปืนไม่ใช่เหรอ
หนูไม่ได้ฆ่าจริงๆได้โปรดปล่อยหนูไปแล้วเดี๋ยวหนูจะพิสูจน์ให้เห็น
เออ
น้ำหนักไม่พอ
หน่อยสงสารน้ำตึก
หนักไม่พอน้ำหนักไม่พอ
น้ำหนักไม่พอน้ำหนักไม่พอตามตามมาเลย
กูไม่ได้ฆ่าจริงๆโลกมันโหด
ถ้าไม่ใช่ก็ไอ้ตาไป
ไอ้เหลืองแม่ง
ถ้าไม่ใช่ก็มึงไงเฟรมมึงอยู่กับน้องเขาไอ้เหี้ย
มึงมึงอะโวยกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยเสียงเธอแปลกๆ
ดิ
เอาเลือกนายอำเภอใช่ไหม
แม่งกูเห็นรอยกระสุนแล้วเว้ยไอ้เหี้ยกูกำลังจะพูดละ
ไปไหนแล้ววะ
ไอ้ใครฆ่ามึงวะเพื่อน
เออพ่อมึงมั้ง มึงจงใจหรือ มึงจงใจหรือมึงเผลอ
กูเผลอจริงไอ้เหี้ย
เอาไอ้ทำไมต้องอันนี้ไงนี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่นี่ใครอะใครอะ
อ่าคุณตาครับคุณมีอะไรจะพูดไหมครับคุณเฟรมเดินไปตรงนั้นนะ ตาครับ
กูกูว่าแล้วอีน้องนี่เป็นเลยเป็นโปรอ่ะ
ไม่ใช่หนูยืนข้างล่างจริง
ไม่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 มันมันต้องเป็น esper มันต้องเป็น esper คนหนึ่งกูว่าเป็ดโป
ข้างนอกดิ
แล้วแล้วทำไมถึงคิดว่าเป็นเป็ดโปวะ
เอ้าก็เมื่อกี้กูอยู่กับไอ้เฟรมเมื่อกี้ตอนในบอลตาย
เอ้านั่นแสดงว่าถ้าเป็น casper จริงมันต้องอยู่กับคนที่ตายแล้วเว้ยมันถึงจะแบบฆ่าได้อะ
เอ้าก็มันแปะใช่ป่ะแล้วก็รอเวลาไง
เอ้าก็นี่ไงมึงก็แปะแล้วมึงก็รอเวลาที่มาอยู่กับพวกกู
เออไอ้เฮียโบยกู
แต่เมื่อกี้
เข้าไป
เอากูถาม
แต่เมื่อกี้ในจอกูกูเห็นเฟรมเดินไปหาไอ้ตาด้วย
จริง
เอากันแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่อะไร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 เกมไม่จบเกมไม่จบมึงก็สวยไปด้วย
โอ้ไอ้ตา
ไอ้สีเป็นหนังเตยวะ
เกมไม่จบเกมไม่จบแค่นั้นแหละเกมไม่จบ
คือหนูไม่ได้ฆ่าใครเลยจริง
ไอเชียรอบหน้าต้องโหวตหนำเตยละ
เออแต่ว่ากูไม่ได้ฆ่าใครเลย
มันมีรอบหน้าจ้ะ
โหวตก็ได้
เตยกับใครวะไอ้เหี้ย
พี่ต้องตัวติดกับหนูนะ
โปรดอะไรมันจบแล้ว
ไอเชี่ย
จบแล้ว
หนำเตยเป็น
มันจบแล้ว
เอ็ม
ไอ้เชี่ยเลยไอ้เชี่ยตัวเดียวเลยควาย
โทษทีเพื่อนโทษทีโทษทีโทษทีเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โทษทีไว้โทษที
ไอ้เหี้ย เล่นน้อยคอยนานกู
เรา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 ไม่เกลียดกันนะเพื่อนขอโทษไป
โอเค ใครเนี่ย
มาครบแล้วกดเลยสิบคนพอดี
มามามา
สุ่มทำไมได้ละ
ปวดเยี่ยวปวดเยี่ยว
ไอ้ต้าตัวอะไรวะ
ยังไม่สุ่มแล้ว
เออสุ่มไหมวะ
เลือกเลย
เลือกไปเลย
แล้วแต่แล้วแต่
แล้วตัวตลกแต่ได้เรียกเสียงฮาแต่ได้เรียกเสียงฮา
โดโดอีก
ฮ่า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 
ไอ้ต้าตัวสีอะไรวะ
มีบอก
สีโดอ่ะ
สีแดง
โอ้ยไอ้เชี่ยนี่อย่าเพิ่งกูเล่นเกมอยู่
หนังปูดไอ้สัส
หัวกูไม่ได้เป่า
เฮ้ย
มึงด่าใครเนี่ย
ใครไม่เอานายอำเภอวะ
ด่าเพื่อนด่าเพื่อน
อ๋อ
ไปกินเหล้า
อุ้ย โอ้ของใครอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยใครวะไอ้สัสแสบหูละไอ้เหี้ย
ชิคชิคโป่งชิคชิคโป่งชิคชิคโป่ง
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยิน
รอรอ ใช่ใช่ใช่
นี่กูไปเนี่ย
เออได้ยินได้ยิน
โอเคกูกูเป็นกูเป็นแคนาเดียน เคลียร์ป่ะเคลียร์ป่ะ
โอเคโอเค
ครับผมเอาเลยปะเอาเลยปะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เอาเลยปะ
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น
โอเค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 
ผู้ผู้ประดุงความยุติ
น่ากลัวจัง
อยู่ฆ่าแม่งไอ้สัตว์พูดมา
ไม่ใช่คนเล่น อุ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกูเล่นเกมอยู่ไอ้สัสยิดแม่
เฮ้ยอย่าฆ่ากูอย่าฆ่ากู
ไม่แนมยึดไม่ไทยไอ้ของกองก็ลาย
เออเนาะ
ไอ้เหี้ย
เออดิ
ได้ใช้ ตกลี
โดโด้ไงโดโด้คือพี่เอื้อว่ะ ดูคู่นี้ดิดูคู่นี้ดิ
yellow นี่ใครวะ นี่ yellow นี่ใครวะ
yellow นี่ไอต้าไอต้า
เฮ้ย
โดโดเฮ้ยเฮ้ยสารเตี้ย
มึงโดนสารเตี้ยค่ะไอต้า
ไป
เงาเลยกู
ไอ้เชี่ยเอื้อเลยไอ้เชี่ยเอื้อไอ้สัตว์โคตรพ่อมึงไอ้ควายป่าต่อหน้ากูเลยไอ้เหี้ย
เกิดอะไรขึ้น
ประเด็นคือมันมีคนตายเพราะรถไฟเหาะด้วยเว้ย
เอาเหรอแต่ไอ้เอื้อปาดหน้ากูเลยไอ้เชี่ยเอื้อไอ้สัตว์สัตว์นรกเนี่ย
เรื่องปาดหน้าเลย
ไม่ไม่เพื่อนไม่ไม่
มึงดูมันขับดิมึงดูมันขับดิ
ไม่ อ๋อจริงจริงไม่ไม่ใช่เพื่อน
มึงดูมันมึงดูมัน
ไม่ไม่แต่หลายศพแล้วเว้ยมึงดูดิเฮียตายแล้วกี่คนเนี่ยสัตว์
ไอ้เชี่ยเอื้อร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้เชี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ เชื่อใจกูมามายืนหน้าศพเลยเว้ย เออ มึงมึงมึงจะเถียงอะไรไหมมึงจะเถียงอะไรไหมมึงจะเถียงอะไรไหม มึงมึงจะเถียงอะไรไหม มึงจะมีได้เถียงไหม
กูก็กูเห็น
ไปไปหนึ่งบทไปหนึ่งบทไปหนึ่งบท ไปหนึ่งบทแค่นั้นแหละ
อืม
เชี่ย ใครดีวะ
อืมอ๋อเฮียข้ามกันไหมเนี่ยเฮียใจเย็นเด้อ
ไม่รู้
เป็นไงควบคุมสังคมเว้ยควบคุมสังคมเว้ย
ยิบตาย
นกอะไรนะนกเบนนกโดโด
เอ๊ะเป็นโดโด้เปล่า นั่นไง
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย ฮัลโหลฮัลโหล
แม่งพี่
สวยมากสวยสวย
เพราะว่าอยู่คนเดียวถ้าให้คน
เฮียนี่สร้างสถานการณ์นี่หว่า
มาเชอรี่กูจะสอนมึงเล่นเอง
ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ย
โอเค
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยหนิงไอ้สัตว์
กดสุ่มนะเว้ย
ไม่ใช่กูนะไม่ใช่กูนะไม่ใช่กูนะดูดูดูไม่ใช่กูนะ ไม่รู้ไม่ใช่กูนะ
เมียว
เดี๋ยวเหี้ยอะไรวะ
เมียวเป็นเมียวเป็น
ไอ้เหี้ย เหี้ยจัด
ทำไมสุ่มกันหมดเลยอะ
สุ่มไปสุ่มไปสุ่ม
ไม่มีโลเลยเหรอ
จะได้ไม่รู้โลไงไอ้เหี้ย
มันไม่มีอะไรน่าเลือกเลย
อ๋อเหรอ
มันไม่มีอะไร
สุ่มเลยสุ่มเลย
สุ่มเลยก็ได้
ผมบอกให้สุ่มหมดหมดสุ่มไก่
สุ่มหมดเหรอโอเคโอเคโอเค
ยี่ควยแตก
เอ้า
แล้วใครมันกดเลือกไว้ไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ใคร
แน่นอน